ครับพี่น้อง สวัสดีพี่น้องย่ำบ๊ายบายครับ หลังจากฝนตกฝนลงมาแล้ว ตามมือซื้อมือเรียกกันนั่นพี่น้องครับ ขึ้นโคกขึ้นปลาลองเบิง หึมหึม บ้านเฮาว่ามันหึมปะนะ คือยังน้ำมันขังหรอมันเป็นตมเป็นยังล่ะครับ มันหึมน้ำโขน้ำปลาต้นไม้อย่างเดืองแนบเลยพี่น้อง ขึ้นโคกปลามาลองเบิงว่ามันสิ ตื่นนี่สิเลิก มันสิอ่อนหู้ไม้ไปครับ หูอ่อนหูบ่พี่น้อง ญี่ปุ่มครับมื้อนี้มากดญี่ปุ่ม นี่ขวายญี่ปุ่มพี่น้องเพราะท่านโอนไหมครับ นี่ขวายหนึ่ง นี่ขวายหนึ่งพี่น้อง เอาเบิ่งน้ำกันว่าสิเลิกบ่เลิก ถามมันโอนไหมนี่สิหู้สิ ตื่นครับ ว่าแต่หูเก่าที่มันอาจสิเลิกพี่น้อง ดีบ่ดีมันจะอยู่หู้ไหมเหรอครับ เลิกคือเก่าเหรอพี่น้อง เด็ดตัวเลิกตัวตื้นเหรอครับ โอ้ย มาจะบ่เลิกกันเลยพี่น้อง ตกจนมือมอดหมดแล้วครับ พี่โปม ตัวผูพี่น้อง เลือกแน่ครับ ตัวผูก็พี่น้อง บ่หลายมันเอาจะห้าสิบตัวครับ พอได้ไป หัวกินแรกฟาดกินแรกก็ได้พี่น้องครับ พวกหัวปลาทอดกับหมกใส่ปีกล้วยเพิ่นว่า ไปคนไปเรื่อยครับ นี่ตัวใหญ่พี่น้อง อ่ามองมันใครดิ ป้าเดียวตลอดพี่น้องครับหวยขุมเดียว ห่มไม่ห่มเดียวนี่ได้เป็นสิบเลยครับ อยู่ใต้ห่มเหลี่ยมก้นไปกับเถือกเนี่ย รับสมัครเหลี่ยม ตัวนี้ตัวแม่พี่น้อง ตัวแม่ปีกสีเนียนครับ มันติดต่างกันนะครับปีกตัวแม่ปีกตัวสู ไปขุดไปเรื่อยนะครับ รอมันกันไปเรื่อย พอไปก้นไปเรื่อยๆครับ เห็นทุกโขกของเรา อยู่ตรงหน้าเอาไงพี่น้อง ตั้งโคกตั้งเรียกก้นหนักแน่ครับ ตรงหน้าเนี่ยน้ำ ท่วมเพิ่น ถือไปอยู่ตั้งกูแท้จุกกันเลยครับ แต่ว่าช่วงนี้กูแท้ มันเหื่อมน้ำพี่น้องน้ำมันขังครับ กูแท้เปีย ว่าต้องอยากไปบายไปไหน โอ้ยเลิกเสีย เลิกเลยครับ เลิกก็ตัวหัวเลยหัวนี่ ว่ามันติดเถือกน้ำ ว่ามันดีตื่นตื่นบ่แม่นล่ะ พูดอ่ะดากบนมันขิงเหมือนพี่น้อง โอ้ อันนี้ตัวแม่ครับ ตัวแม่ปีกสีนั่นนะพี่น้องนะ ปีกบ่ยักษ์ครับ ถ้าตัวเถิกเนี่ยปีกสิยักษ์พี่น้อง เดี๋ยวแต่เบิ่งตัวเถิกครับนี่คือตัวแม่ ตัวนี้หัวก็เป็นนางครับ ใส่เสียกัก แล้วตัวมันเป็นปีกครับพี่น้อง เป็นปีกเพิ่นว่าเป็นปีก เป็นนางเพิ่นว่าบ่บ่เป็นปีกว่าเป็นนางว่าเพิ่นว่า เราเอาเบิ่งไปเลยครับ อันนี้เป็นนายแล้วครับ ว่างันเป็นนาง ตัวมีปีกเป็นนายแล้วพี่น้องนะ รอไปอีกพี่น้อง นู่นนี่เป็นจ่อยพี่น้อง ไปบู๊ ถ้าห่างใหม่ครับ ไม่ต้องเอาหรอกครับหาหัวไหม ก็พี่น้อง มาเบิ่งอีกแบบนึงครับเอาจิบปวม ขุดมันเข่างอไหมครับ ลงมาทางหน้า ให้น้ำพี่น้อง ออกวอกลุ้นกันครับ เอาแบบนี้เพื่อนจิบปวมตายน้ำพี่น้อง น้ำกวากครับ กันบอกก็คือว่ามันไปหู้ หู้หู้หนีลมครับหู้หนีไฟ โอ้ยไม่แล้วพี่น้องเห็นปะครับ ออกมาก็เดียวครับ ตัวนี้พอเป็นนั่งอะล่ะ มาตั้งถูกตั้งทาครับหรือไม่พี่น้องเบิ่งอีกแบบนึงเนาะพี่น้องเนาะครับนี่คืออีกแบบนึงครับ มันเขาเงาไหมพี่น้อง ไปเรื่อยๆครับ นี่คุยหนึ่งพี่น้อง เบิ่งกันใกล้ๆครับ ตัวไหนบัวเนี่ย ดินอัดหูมันแน่ครับ ถ้าดินอัดหูแล้วมันขึ้นบ่ได้ครับ อันนี้ใช้เวลาจักหน่อยพี่น้อง <laughs> ถึงผู้ป่า เห็นหน้าแล้วขึ้นลำบากที่เป็นน้องพนักพระไทยเอาเนี่ยพนัก เห็นไหมเราพี่น้อง ตัวเถอะครับ ขนาดหน้าดำยังได้ลกหญ้าพี่น้องเอ้ยครับ ไปติดตรงกันครับ หลุดมันขวยนี่พี่น้อง ขุดให้มันกลายหู ไฟเลยนะพี่น้องนะ มันจะมีสองหูครับ ถ้าพวกกายเนี่ยมันจะแล่นเข้าไปอยู่หูอากาศอีกหูหนึ่งครับ หูเหินเพิ่นว่า เจอตัวนี้เหินทั้งสองหูพี่น้อง จะก็ได้เหินบ่เหินครับ เอาถังเลยพี่น้อง อยู่หูไหนก็หูนั่นละ ดูน้ำกันครับ โอ้ยมันแล้ว <laughs> ปุ่มเลย ตัวเถอะครับ ที่ปุ่มใต้น้ำ ปุ่มน้ำท่วมครับ เอาละปฐมให้เข้าแล้วครับ กุแท้แห่งเปีย ไปลอกไปเทิงๆมันต้อง มาเบิ่งหูนี่เหมือนกันครับพี่น้องว่าสิออกหรือบ่ออก นี่อยู่คู่ใหญ่ครับสูง ลุ้นกันพี่น้อง ถ้าตัวได้ใจอืดเนี่ยก็บ่ออกง่ายครับ ถ้าตัวได้ใจสอยนี่ก็ออกไม่ง่ายพี่น้อง บางเทียมันก็ลงไปในหู หนีไฟครับ เกินหูหนีน้ำมันจะมีสองหู หูหนึ่งดักหูหนึ่งเหินครับ มันเป็นหูเป็นหูหนีน้ำ ถ้าน้ำมาหอดมันก็อยู่หันละพี่น้องเพราะว่ามันเป็นหูอากาศครับ ตัวนี้สงสัยแหละพี่น้องเอ้ยครับเป็นหูอากาศ อืม ถึงมันแล้วพี่น้อง <laughs> โอเคเลยครับเรียบร้อย ไปเวลาแน่ไหมครับ ตัวกับเวลา ไปหาห้องไม้ไปพี่น้อง หูนี่ว่าเปิดครับเดี๋ยวจอกข้าว มาเบิ่งกันว่ามันจะออกหรือบ่ออก นี่หูหนีไฟครับมานี่มันจะไม่บอกเป็นอากาศพี่น้องลงไปนี่ครับ ไปนี่จะเป็นหูแท้เพิ่น สองหูเลยพี่น้อง แต่ว่าฐาน้ำ ดินไปอันหูนี่เพิ่นบ่ออกหรอกครับ นี่หูหนึ่งครับสองหู เอา เอา แม่เป็นไรพี่น้อง <laughs> ขึ้นง่ายๆครับก็ได้ขึ้น ที่ปวมครับ ก็นี่ตัวเถิกพี่น้องนะ ครับพี่น้องหลังจาก ขุดจิปวม ก็ขุดทั้งโคกแน่ ขึ้นโคกก็ได้ขุดครับ มาตั้งตรงหน้าก็เลยมาก่อกันพี่น้องลงเมืองครับน้ำไห้ครับ ก็เลยสมควรอยู่ครับ หมุนก็เป็นเฟี้ยงครับพี่น้องถ้าบ่ใส่เฟี้ยงมันจะกัดกันครับ นี่เฟี้ยงเนี่ยหลายครับ ประมาณสี่สิบห้าสิบตัวแล้วครับหมุนอยู่นี่ละครับ ตัวเป็นตะมันครับ ตัวนี้ตัวเถิกเลยพี่น้องนะ ตัวเถิกตัวเถิกปีกมันติแง่ครับ ปีกมันติยักษ์ตัวแม่ปีกมันติเนียนครับ ตัวเถิกพี่น้อง ก็พอได้อยู่ได้กินนะครับ แล้วแรงแล้วง่าย ขึ้นเนี่ยมันนอนเป่าหน้ามดขึ้นพี่น้อง อย่างคู่ขาดพอดีบังเอิญตื่นมันเสามาบ่ขาดครับดีๆก็อยู่ตัวแห่งไหลเงี้ยลงไปทับเขาเครื่องตัวเครื่องครับ อ๋อเมื่อแรกก็เดี๋ยวครับตื่นไม่อยู่มันเนี่ยก็สิสงสัยอยู่พี่น้องก็เดี๋ยวมาขอก็แล้วครับ อ๋อสำหรับมันนี่ก็ลาพี่น้องพี่น้อง เพิ่นปลอดไหมเนาะพี่น้องเนาะสำหรับมันนี่ก็ สวัสดีครับ